สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkok ค่ะเช้านี้เราเจอกันเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2565 นะคะก็ 66 แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เกือบ 9 โมงแล้วค่ะ 8 โมง 53 นาทีนะคะเรามากินอาหารเช้าที่ฟู้ดแลนด์เพื่อนๆ แม่บ้านสั่งเป็นชาร้อนเนาะ อันนี้เป็นชาตัวใหม่ อ๋ออันเดิม เหมือนเปลี่ยนซอง เหมือนเปลี่ยนไม่ได้กินนาน เหมือนมันเปลี่ยนซองเปลี่ยนไอ้รุ่นมั้ง มาครบแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ต้องขอเป็นนมสดเนาะ เขาจะไม่ค่อยเสิร์ฟนะ เพราะเขาบอกว่าบางทีลูกค้าไม่กินต้องเอาทิ้งนะคะ เป็นเบคอนแล้วก็อะไรอ่ะกาแฟอ่ะ
โอวัลติน
โอวัลตินเบคอนโอวัลติน ชานมไข่มุกค่ะเพื่อนๆร้านนี้เนาะมีบั้งไฟ มีผักสลัดขายด้วย เสื้อตรุษจีนขายด้วยค่ะเพื่อนๆปีนี้ตรุษจีนตรงกับวันที่ 22 นะคะ เดี๋ยวเรารอสั่งไปสองแก้วเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะวันนี้วัน ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะก็ตามธรรมเนียมจีนเนาะก่อนตรุษจีนประมาณ1อาทิตย์นะเราก็จะมีการส่งเจ้าขึ้นสวรรค์กันนะคะ เราก็จะมาดูซิว่าเราไหว้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆนะก็จะมี ขนม จันอับค่ะเพื่อนๆ ถุงเล็กก็20 บาทนะ มีส้มค่ะ ส้มใช้5ลูกพอนะคะเพื่อนๆนะมีจันอับมีส้มเนาะ แล้วก็ มีอันนี้เราต้องเปลี่ยนนะกระถางธูปตีจุเอียะนะคะแล้วก็กระถางธูปที่ไหว้ บรรพบุรุษนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เราก็จะเปลี่ยนนะอันนี้ 25 บาทนะคะส่วนอันนี้20 บาทค่ะ เราก็เปลี่ยน2ชุดเลยแล้วก็มี ชุดม้าเนาะกระดาษทรงม้านะคะสำหรับเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะมี กระดาษ ไหว้ตีจุเอียะนะ เราก็จะจัดชุดมาให้เรานะคะเพื่อนๆนะ ก็อันนี้ผ้าแดงเราจะตัดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามี2กระถางเนาะไหว้อาติจุเอียะกับบรรพบุรุษนะ เราก็จะตัดครึ่งนะ แล้วก็ใช้กาว แปะไปที่กระถางนะคะ คือลอกไอ้กระดาษแดงกระถางเก่าอะออกนะคะ แล้วก็เอาอันนี้แปะแทนนะคะ ทั้ง2กระถางเลย ส่วนอันนี้ที่เราเปลี่ยนนะ เราก็ รอที่จะเผาไปพร้อมกับ กระทงไหว้เจ้านะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยเราก็จะรอเผาไปพร้อมกันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเทียนเนาะจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ อันนี้แม่บ้านใช้เนาะก็อันนี้ไฟแช็กคอยจะลืมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ไฟแช็กเนี่ย เพื่อนๆรู้สึกว่าแบตไม่ค่อยดีละ แวะทานร้าน เนื้อตุ๋นนายทิวค่ะเพื่อนๆมาเปิดใหม่ได้สักน่าจะ เกือบ8 เดือนมั้ง มันมีทั้งเนื้อและหมูเนาะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆใครชอบกินเนื้อ แนะนำ น่าจะชื่อดังมาจากกระทุ่มแบนนะ เป็นบะหมี่หมูตุ๋นนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้เนาะ แล้วเราก็สั่งเล็กน้ำชิ้นสดเนื้อไปให้ป้าป๊าเนาะ เป็นเนื้อสดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเดิน ตลาดนัดที่ไม่ได้เดินนานมากนะคะแถวกระทุ่มล้ม
ครับว่าซื้ออะไรตรงร้านไหนนะ
มีของหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ได้เดินนานเกิน มีกะเพรา ข้าวโพดค่ะ มาเอา
กิจกรรมนะครับนะฮะกิจกรรมนะฮะท่านซื้อสินค้าครบ100 บาทขึ้นไปนะครับเกิน100 บาทขึ้นไปนะฮะ เรามา ร่วมสนุกกันนะครับปาลูกดอกนะฮะใครที่ยังไม่เคยปาลูกดอกก็มาเชิญนะฮะลองปาทดสอบดูนะครับเผื่อได้โชคนะฮะ เกินร้อยนะครับเกินร้อยนะฮะปาลูกดอกนะครับเชิญนะฮะ มาได้เลยครับได้เลยนะฮะลองดูนะครับเชิญครับเชิญนะเผื่อได้นะครับเผื่อได้นะฮะ อยู่ตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมาเลยนะครับ
ข้าวหมูย่าง
โอ้ไม่โดนเลย โอเคโอ้โหนะรับไข่ไปรับไข่ไปนะครับ รับไข่ไปนะครับไม่โดนก็รับไข่ไปเลย
เอาอะไร
เอานี้ที่ผมใส่นะเอาไปดูเดี๋ยวไม่มีเด็ก
เดี๋ยว ไปถ่ายไอ้นั่นแป๊บนึง
เอาเลยครับ
ไอ้อะไรอะ ดักแด้
โอเคนะครับผมครับเชิญครับเชิญครับ มาเลยนะฮะ ดอกเดียวนะครับตุ๊บโอ้ไม่โดนนะฮะ เอาให้ดอกนึงนะ เอาเกือบอยู่แล้วนะครับนะครับ โอเคครับรับไปรับไปรับไข่ไปครับรับไข่ไปนะครับ โอเคนะครับ ครับผมอาจารย์ครับนะโอ้ร้อยแล้วเหรอ
ครบ 100 ไปปลาเป้าอะพี่
ครบร้อยมาเลยมาเลย
บางคนก็ได้
ซื้อข้าวไข่กุ้งไข่ข้นค่ะเพื่อนๆ กล้วยต้มค่ะเพื่อนเจ้าเดิมเดินไปเดินมาไม่รู้จะกินอะไร สับปะรดค่ะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะเอาลูกพลับ ไม่เอาดีกว่าสับปะรดแล้วกัน